และต่อท้ายเป็น ลูกงูแล้วเวลาเล่นเล่นไง มีมีมีเพลงไหม มีด้วยใช่ไหมพ่อพ่องูก็จะถามแม่งูใช่ไหม อ่าถามว่าอ่า กินน้ำ แม่งูก็ตอบว่า กินน้ำบ่อทรายย้ายไปก็ย้ายอ่าพ่องูก็ถามอีก กินน้ำบ่อไหนแม่งูก็ตอบว่ากินน้ำ กินน้ำบ่อโศกโยก อ่าลูกงูก็โยกไปโยกมาพ่องูก็ถามอีก แม่งูจะตอบว่า อ่า อ่านะคะพ่องูก็ถามอีก แม่งูเอ๋ย กิน กินหัวหรือว่ากินหาง อ่าแม่งูก็ตอบว่ากินกลางตลอดตัวเสร็จแล้วพ่องูก็ทำไมลูก อ้าวไล่จับลูกงูให้ได้ใช่ไหมคะพอจับลูกงูได้ก็ต้องไปอยู่ข้างพ่องูใช่ไหมคะลูกนี่คือการละเล่น อะไรคะงูกินหางจะเล่นกี่คนก็ได้ใช่ไหมคะใช่ไหมคะลูก อ่าและการละเล่นเนี้ยฝึกอะไร กายสิทธิ์ฝึกอะไร อ่าฝึกอะไร อะ ความคล่องแคล่วฝึกอะไรอีก ความสามัคคีไหมเพราะมันเล่นกันเป็นหมู่คณะน่ะใช่ไหม ใช่ได้ป่ะคะลูกใช่เออใช่นะคะอ้าวต่อไป งูกินหาง อันนี้อะไร เดินกะลาเล่นไงอะลูกเล่นไง เอากะลาที่เอาเนื้อออกหมดแล้วใช่ไหมลูกเอาเชือกมาร้อยเข้า สองใช่ไหมคะกะลาสองอันนะคะแล้วก็มาร้อยเชือกแล้วก็เดินใช่ไหมคะลูกเดินถ้าเดินไม่เป็นตกไหม ตกนะคุณครูเคยให้รุ่นพี่มาเดินในห้องออกอากาศไม่ได้พื้นปูนอันตรายต้องไปเล่นที่พื้น พื้นดินเท่านั้นเพราะมันลื่นพื้นปูนจำไว้นะที่บ้านหนูอย่าไปเล่นต้องเล่นที่พื้นดินเวลาเดินต้องชักอะไร เชือกเพื่อให้มันมันลูกเดินไปนะเอาเท้าคีบหนีบเอาไว้ใช่ไหมลูกหนีบเชือกแล้วก็เดินนะคะเดินไปนะ อ่ะถ้าเดินไม่เป็นเป็นไงชักไม่เป็นก็ตก เท้าพลิกแพลงได้ได้ไหมอันนี้เป็นการฝึกอะไรลูก ฝึกอะไร เออการทรงตัวถ้าทรงตัวไม่ดีตกไหมตกนะเท้าหนูก็อาจจะแพลงได้กันอุปกรณ์ก็คือกะลาแล้วก็มีเชือกใช่ไหมคะลูกอ่าแต่เมื่อกี้นี่แม่งูมีมีอุปกรณ์ไหมไม่มีมีแต่อะไรลูกเพลงมีแต่เพลงใช่ไหมคะลูกอ่าเพลงต่อไปค่ะ โอ้ อ่ามาก้านกล้วยอุปกรณ์คือ ก้านกล้วยอ่าเอามาแล้วก็ร้อยเป็นอะไรลูก เชือกใช่ไหมทำเป็นม้าใช่ไหมคะ เคยเล่นไหมลูก อ่าสนุกไหม อ่ามาวิ่งแข่งกันใช่ไหมคะลูกใครถึงเส้นชัยก่อนคนนั้นชนะเห็นไหมเป็นอุปกรณ์ที่ ไม่ต้องไปซื้อด้วยราคาแพงมีแต่เชือกกับก้านกล้วยใช่ไหมคะลูกอ่าเนี่ยมาเล่นแข่งกันสนุกมากคุณครูเคยเล่นเลยเป็นเด็กๆเนี่ยเล่นเล่นสนุกดีนะเอามาวิ่งแข่งกันนะคะ อืม ก็อุปกรณ์ก็คือก้านกล้วยไปเอาเอาใบไปทำไมลูกเอาไปใช้งานเสร็จแล้วเอาแต่ก้านมันมาใช่ไหมคะลูกเอาเชือกมาหนึ่งเส้นผูกหัวกับท้ายแล้วก็ไมคะขี่ใช่ไหมคะลูกอ่ามาต่อไปค่ะ อ่านี่ม้าก้านกล้วย อะไร อ่าลูกข่างนะอันนี้ลูกข่าง ทำจากอะไรคะ ไม้ใช่ไหมคะแล้วตรงนั้นเขาตอกตะปูใช่ไหมแหลมๆอ่ะ ใช่ป่ะคะ ใช่อ่าเล่นลูกข่างเหมาะสำหรับนักเรียนชายมากกว่านักเรียนหญิงแต่ต้องเล่นอย่างมีสติถ้าเล่นขาดสติเป็นไง เออไอ้แหลมๆนั่นไหม เออถ้าหนูเวียงลงไปเนี่ยไม่เป็นมันไม่หมุนแต่มันจะไปเจาะคนอื่นเขาด้วยจริงไหมก่อนเล่นก็ต้องเอาเชือกทำไมลูกพันอีตรงนั้นใช่ไหมพันขึ้นไปที่ลูกข่างใช่ไหมลูกพันขึ้นไปใช่ไหมแล้วก็ปาลงไปใช่ไหมคะลูกถ้าปาไม่เป็นหมุนไหมไม่หมุนนะคะแล้วต้องปาให้เป็นแล้วก็อย่าแกล้งเพื่อนเพราะไม่งั้นไอ้แหลมๆมันจะไปลูก ไปแทงเพื่อนได้ไหมได้นะคะถ้าเล่นเป็นจะสนุกมากนะคะ ต่อไป อะไรคะ อ่าลีลีข้าวสารเห็นไหม อุปกรณ์มีไหม ไม่มีมีแต่คนจับมือสองคนใช่ไหมคะอ่าอีกนอกนั้นก็ทำไมคะ อ่าเดินลอดแล้วก็ร้องเพลงว่า อ่าเอาไหมเอาไหมเอาไหมรีรีข้าวสารร้องตามดิรีรีข้าว สองทนานข้าวเปลือก เลือกท้องใบลาน คดข้าวใส่จาน เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน พานเอาคนข้างหลังไว้ อ่าก็เนี่ยการให้คนรอด รอดพอร้องเพลงจบว่าพานเอาคนข้างหลังไว้คนที่จับมือก็ทำไมคะจะคล้องเอาคนไหน ได้หนึ่งคนร้องเพลงจบก็คล้องลงไปเลยใช่ไหมคะแล้วเขาก็จะถามว่าจะอยู่ข้างไหนใช่ไหมคะลูกอ่าข้างไหนได้มากกว่ากันก็แสดงว่าข้างนั้น อ่าชนะเป็นคนชนะอ้าวร้องอีกเที่ยวหนึ่งอ้าวรีรีข้าวสาร สองทนานข้าวเปลือก เลือกท้องใบลาน คดข้าวใส่จาน เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน พานเอาคนข้างหลังไว้ อ่าเก่งมากเลยนะคะมีหนึ่งภาพหนึ่งการละเล่น อะไรคะ อ่ากระโดดเชือก ใครกระโดดไม่เป็นมั่ง อ่าไม่ต้องไปบอกเพื่อนก็เลยครูถามใครไม่เป็นบ้าง มีไหม อ่าบ้าง ใหม่ๆมีหลายคนที่กระโดดไม่เป็นนะคะ กระโดดเชือกอุปกรณ์ก็คืออะไรลูก อ้าวเชือกนะคะกระโดดคนเดียวก็ได้หลายๆคนก็ได้เป็นการออกอะไรลูก อ้อออกกำลังกายเนี่ยธนากรเนี่ยอ้วนมากเกินเนี่ยเนี่ยนะหัดออกกำลังกายมั่งคุณกิติทัศน์อย่างเงี้ยนะคุณกายสิทธิ์เงี้ยเออลดพุงลดพุงนะกระโดดเชือกนะโดยการกระโดดเชือกนะคะอ่ะ ก่อนจะให้ทำงาน นะคะ อ่าเล่นเกมอ้าวกายสิทธิ์กับสอนชัยออกมาเลยหนึ่งคู่อ่ามาเลย พี่พี่อารมณ์ก่อนพี่อารมณ์ก่อนอ้าวเชิญ อ้าวให้เล่นก่อนให้เล่นเกมก่อนให้ทำงานเอามาเลยค่ะคู่หนึ่ง ปรบมือให้เพื่อนก่อนค่ะ อืม คนละข้าง อ่าคนละข้างอ่านะดู ว่าสองคนนี้ จะเป่าลูกโป่งเป็นหรือไม่เป็นนะ อุป อุปกรณ์หลอด อ่า ถือเอง อ่า เล่นเป็นไหม ไปเอาอันนี้อันนี้นะอ่าเป็นน้ำยาล้างจานหรือวิทยาสระผมก็ได้นะคะ เออ แต่อย่ากินเข้าไปนะเดี๋ยวตายไม่รู้ด้วยเอาหลอดจุ่มลงไปอ่าจุ่มจุ่มเฉยๆอ่า อ้าว แล้วเป่าให้เป็นลูกโป่ง เอาลูกใหญ่ๆ เอาลูกใหญ่ๆ สอนชัยเป็นยังไม่เป็นเห็นไหมเอาลูกใหญ่ๆโอ้เป่าเบาๆเอาลูกใหญ่ๆ เออเนี่ยเห็นไหมเออลูกใหญ่ๆสอนชัยเห็นไหมสอนชัย สอนชัยไม่เป็นเห็นไหมคะลูกปรบมือให้กายสิทธิ์ค่ะเห็นไหมนี่เยี่ยมมากเลยเนี่ย สอนชัย เห็นไหมลูกอ่าไม่เป็นเห็นไหมไม่เป็นอ่ะท่านเนี้ยยังเป่าไม่เป็นเลย ผู้หญิง ผู้หญิงชน อ่าชนทิชากับหนูนั่นแหละตัวเล็กๆเหมือนกันเลยเอามาเร็วมามา อ่าตัวเล็กๆเท่ากันเลยอ่า อันนี้อันนี้หน้าเขาไม่ทาอะไรนะ <laughs> เขาเขาไม่ได้แต่งหน้านะลูกเขาไม่แต่งหน้าเออหน้าเขามีปานมัน นะคะ อ่ะถืออ่ะดูนะปรบมือให้เพื่อนก่อนปรบมือให้เพื่อนก่อนอ่า อ่าเอาลูกใหญ่ๆนะเอาเป็นลูกใหญ่ๆอ่ะดูที่เป่าเป็นไหมเอาลูกลูกใหญ่ๆเอาลูกเล็กๆเอาลูกใหญ่ๆ เอาลูกใหญ่ๆอย่าไปเป่าใส่ในแก้ว เออเห็นไหมลูกชนที่ ชาเอาเห็นไหมทั้งคู่ทั้งคู่ ยาเล็กอยู่เป่าช้าๆลูก เออเห็นไหมคะลูกเอาปรบมือให้ทั้งคู่เลยเห็นไหมสนุกสนานมากเลยเห็นไหมคะ สนุกสนาน